อ้าวโอ้โหเจออีกแล้วครับยามเย็นอีกแล้วครับแต่วันนี้จะพาทุกท่านมาเที่ยวสวน ผู้ใช่เออผู้ใช่ของใคร ตามมาอีกแล้วเช่นเดิมครับ <laughs> อ้าวสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
อันนี้ที่แนะนำให้เกษตรกร อ่าแนะรู้จักชื่ออะไรครับ
ชื่อแป๊ะครับ
อ่าชื่อแปลที่นี่ที่ไหนครับ
ธาตุทองครับ
อำเภอ
อำเภอบ่อทองครับ
จังหวัด
จังหวัดชลบุรี
ครับผมแล้วอันนี้เฮียแปะ
ครับ
นี่คือต้นอะไรครับ
ต้นบัวชัยครับ
ผู้ใช่ผู้ใช่นี่แล้วเฮียแปะ อ่าได้ฉีดโสมแดงเนี่ย อันนี้ใครเป็นคนแนะนำครับ
คุณติ๊กครับ
<laughs> เช่นเดิมครับแล้วเฮียแปะอันนี้ฉีดไปกี่ครั้งแล้วครับ
ครั้งเดียวครับ
เอ้าครั้งเดียวทำไมถึงฉีดครั้งเดียวล่ะครับ
เพิ่งเพิ่งทดลองดูแต่แรก เคยเคยฉีดฉีดตะโอ้ยครับ
<laughs> ไปฉีดแต่อ้อย
ครับ
แล้วทีนี้เห็นว่าทำเบอร์ผมหายใช่ไหม
ครับผม
ก็เลยไม่มีจะฉีด
ไม่ฉีด
แล้วไอตอนที่ยังไม่ได้ฉีดเนี่ยผู้ใช้เป็นอย่างนี้ไหม
ไม่เป็นอย่างนี้ จะเหลืองครับ
<laughs> มันเหลือง
ครับ
แล้วมันรู้สึกว่าใบมันจะพับไปพับมาใช่ไหม
ครับผม
ก็ได้มีโอกาส อันนี้ฉีดไปกี่วันแล้วครับ
เกือบสิบวันแล้วครับ
เกือบสิบวันตั้งแต่วันที่ที่ผมมาสามเบ็ดใช่ไหม
ครับ
สามเบ็ดวันนี้ที่ไหน
วันนี้ สาม
สิบสามก็ได้สมเอ้ยก็สิบวันแล้วสิ
สิบวัน
ใช่ไหม
ครับ
อันนี้ฉีดไปสิบวันแล้วครับแต่ฉีดไปครั้งเดียว ตอนที่ผมมา ผู้ใช้เขาเหลืองทั้งสวนเลยครับมันใบมันคือไม่สมบูรณ์ แต่ได้มีโอกาสฉีดตัวไหนครับตัวนี้ ตัวนี้ใช่ไหมอ๋อแต่ของอ่าใช้เป็นฝาแดงใช่ไหม
ครับ
อ่าไม่เป็นไรครับสมแดงเหมือนกันครับอันนี้ฉีดไปครั้งเดียวสังเกตครับใบจะตั้งอ่าต้องซูมไปใกล้ครับนี่ดู ดูใบครับเนี่ยใบเขียวเงาดูใบมันตั้งเห็นไหมครับตั้งสวยเนี่ยโอ้โหดูครับเนี่ย เนี่ยโอ้โหไม่มีไม่มีไปไหนครับสู้มือครับสู้มือแข็งโป๊ะเลยครับ ครับผมแล้วผมอยากจะให้พี่น้องเกษตรกร
ยาแดง
ตามผมมาดูว่า ใบผู้ใช้
ยาแดง
ที่ใช้ยาท้องตลาดไม่ได้ใช้สมแดงเป็นยังไงตามมาครับอาตะแปะพาไปดูหน่อยครับตามมาครับตามมาครับก่อนหน้านี้ สวนนู้นงามกว่าสวนนี้ครับแต่ตอนนี้ มวยคนละม้วนครับ นี่ครับตามมาครับตามมาตามมา มวยคนละม้วนครับมาดูครับฉีดเที่ยวเดียว นี่ครับมานี่ครับตามมาครับกล้องมาทางนี้ครับ <laughs> กล้องหลงทางครับ <laughs> อ่ากล้องตามมาไกลๆครับไม่มาใช่มาไกลๆมาใกล้ๆอ่าเราแปะมาทางครับเชิญนี้มานี่ พี่น้องเกษตรกรมาดูครับว่า อ่าผู้ใช่นี่ครับเอานี่ครับต้นนี้เลยครับนี่ท่านเห็นไหมว่าเนี่ยเหมือนกันครับทุกร่อง ใบจะแข็งต้นแข็งนี่คือ พืชที่สมบูรณ์ อ่าครับนี่ครับเรียกว่าฉีดสมแดงเรียกว่างามใบตั้งลักษณะนี้ครับนี่ไม่มีลบแต่พี่น้องเกษตรกรตามมาดูครับนี่ นี่คือปุ๋ยท้องตลาดครับ ที่นี่ครับเมื่อก่อนสวนนี้จะงามกว่าเฮียแปะมากแต่ตอนนี้ดูใบครับนี่คืองามใบปก นี่ครับเห็นไหมครับอย่างนี้จะเกิดอะไรครับเชื้อราหนอนที่จะเกิดขึ้นนี่ครับงามใบปกนี่ สังเกตไหมครับนู่นจะเป็นทั้งหมดครับงามใบงามแล้วมันใบมันปกปนอย่างนี้ครับ แต่สีโสมแดง นี่คืองามใบตั้งครับแน่ดู นี่ครับงามใบตั้งเนี่ยครับ แดดจะส่ง จะไม่มีเชื้อราจะไม่มีอะไรเกาะครับ นี่งามใบตั้งงามใบปกงามใบตั้งถ้างามใบปกด้านนี้ครับอันนี้คือ อันนี้เขาใช้ของอะไรนะไม่ต้องบอกท้องตลาดใช่ไหม
ของตลาด
ของตลาดแต่อันนี้นี่ครับถือชะงักอยู่นี่ครับนี่ครับ แล้วฉีดไปเที่ยวเดียวเพราะผมมา เขา ทำเบอร์ผมหาย ไม่มีโอกาสที่ติดต่อกันแต่พอดีมาเขาก็เลย